สวัสดีครับ ผมนายกันตวิชญ์ ติระพงษ์นะครับ จากโรงเรียนสตรีศรีสะเกษเจ้าของผลงานปั้นน้ำเป็นตัวนะครับ สุภาษิตไทยที่เรามักจะได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนะครับ ในวันนี้ผมก็เลยหยิบยกมาหนึ่งสุภาษิตก็คือปั้นน้ำเป็นตัวครับ สุภาษิตอย่างปั้นน้ำเป็นตัวนะครับ เราอาจจะรู้ความหมายอยู่แล้วว่ามันหมายถึงการโกหกการกุเรื่องขึ้นมาการสร้างเรื่องเท็จที่ไม่มีมูลความจริง หรือว่าไม่มีข้อเท็จจริงอยู่เลยแม้แต่น้อย เสมือนการเอ่อปั้นน้ำที่เป็นของเหลวให้มีรูปร่างและตัวตนขึ้นมานะครับ ดังสุภาษิตไทยที่ว่าปั้นน้ำเป็นตัวครับ วิธีการเล่นนะครับก็ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งนะครับจับมาที่กลไกตรงนี้นะครับแล้วเราก็หมุนมาด้านหน้า เราก็จะเห็นกลไกมันทำงานนะครับ กลไกก็จะมีส่วนหนึ่งหลักๆนะครับ เป็นโครงสร้างหลักๆอยู่ข้างล่างนะครับ แต่จะมีองศาของกลไกที่แตกต่างกัน ก็คือส่วนแรกก็จะเป็นของแขนของหุ่นนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นน้ำบริเวณรอบๆนะครับ มันก็จะหมุนที่แบบองศาต่างกันครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็คือเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของกลไกอย่างง่ายนะครับ ว่าลักษณะของกลไกเนี่ยมันทำงานยังไง เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการตั้งคำถามนะครับ ว่าเอ๊ะที่ลักษณะแขนของหุ่นลักษณะของน้ำที่อยู่บริเวณโดยรอบที่เคลื่อนต่าง step กันเนี่ยเป็นเป็นเพราะอะไรองศามันต่างกันใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนที่สองเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของวัสดุนะครับ ว่าวัสดุที่เอามาใช้เนี่ยเอ่อปลอดภัยไหมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนที่สามก็คือเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์และศิลปะเข้าด้วยกันครับ เราจะได้เรียนรู้ว่าเราสามารถเรียนรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ไปพร้อมกับศิลปะได้ โดยที่เราไม่ต้องไม่จำเป็นว่าต้องเรียนรู้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือได้เรียนรู้ในเรื่องของสุภาษิตไทยอย่างปั้นน้ำเป็นตัวนะครับ เราจะได้เรียนรู้ว่ามันเป็นเราไม่ควรโกหกคนอื่น ไม่ควรสร้างเรื่องเท็จนะครับ เพราะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีและเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำครับ ก็ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ